เดี๋ยวจะขอสัมภาษณ์แมวก่อนเนอะ มึงนี่เฮ้อเจ้ามึงไปละกะ ลาไปละ เออไปแล้ว มันมามได้ ฮะลามามาได้ ฮะ มานี่มันน่ะมาได้ มันไปมันมาได้มล่ะ มาว่า เออแล้วไปล่ะ ไปแล้ว มันไปแล้วมึงต้องให้ยังเฮ้อ ให้ ขอน้ำตาแล้วขอน้ำตามึงเหรอ เงยหน้าขึ้นมาเหรอ มึงเงยหน้าขึ้นมาเหรอ เออ ฮะ เออ กูจะไปเหตุการณ์นะนะ อืมไม่เหตุการณ์ละ